สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณน้องพัตเตอร์
สวัสดีครับพี่หนึ่ง อ่ะวันนี้นะครับผมพบกับพัตเตอร์นะครับผมแล้วก็พี่ตองหนึ่งนะครับที่โชว์รูมรถบ้านรถมือสองกฤษดากู๊ดคาร์นั่นเองนะครับผมวันนี้เราสองคนมีรถสวยๆนะครับมาแนะนำกัน
ลมแรง ครับ คันนี้นะครับเขาเรียกว่า Mobilio
ใช่แล้ว
ปีอะไรครับคุณน้องพัตเตอร์ครับ
ปีอะไรพี่หนึ่ง
ปี สองพันสิบสี่ นะครับ
อ่า
ขายอยู่ที่นะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท
ถูกต้อง
สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้ามาวันนี้จัดได้เต็ม
ใช่แล้วครับพี่หนึ่ง
ผ่อนตกอยู่เดือนประมาณ แปดพัน บาท
แปดพัน นิดๆนะครับคันนี้จุดเด่นของเขาเลยคือตัว
นะครับ
อาร์ เอส นะครับสำหรับหลายๆท่านที่เป็นสาวก Honda ก็คงทราบอยู่แล้วว่าตัว อาร์ เอส เนี่ยเขาเป็นตัวชุดแต่งพิเศษของเขาหรือว่าก็คือตัวท็อปนั่นเองนะครับผมกระจังหน้าเขาจะเป็นลักษณะนี้นะครับผมก็จะเป็นโครเมียมตัดด้วยสีดำซึ่ง
ใช่ ใช่ครับ
ตัวเนี้ยนะจริงๆแล้วจะแนะนำว่า Mobilio เนี่ยยังไงหรือ บี อาร์ วี เนี่ยยังไงท่านก็ต้องเลือกซื้อสีขาวอยู่แล้วเพราะเป็นสีที่สวยที่สุดและเป็นสีที่ขายดีที่สุดนะครับผมรวมถึงเป็นสีที่เอาง่ายๆว่าเป็นสีตัวโฆษณาเลยก็ว่าได้พี่หนึ่งไฟของ
ถูก
Mobilio เนี่ยจะต่างจาก บี อาร์ วี เล็กน้อยนะครับซึ่งจริงๆอ่ะดีไซน์มันอ่ะพูดตรงๆเลยว่ามาจาก บี โอ นะครับมันจะคล้ายๆกับตัว Honda บี โอ ที่เป็นแฮชแบ็กห้าประตูกระจกมองข้างนะครับผมก็ปี
ใช่
สองพันสิบสี่ ก็จะเป็นลักษณะนี้แล้ว
เก็บได้เก็บได้สวยงามนะ
เป็นลักษณะนี้แล้ว
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญนะทำไมเวลาเลือกซื้อ Mobilio เนี่ยถ้าใครกำลังดูอยู่ต้องจำเป็นต้องสีขาวนะครับผมเพราะว่าตัวรถเนี่ยด้วยสีขาวเนี่ยเขาเป็นขาวโอโม่แต่ว่าตัดกับสีดำแบบนี้นะครับผมตามขอบกระจกนะ
ใช่เหรอครับ
ขอบประตูก็คือเป็นสีดำนะครับซึ่งมันดูสวยงามนี่
นี่ ขาวมุกไหมครับนี่
อันนี้เป็นขาวโอโม่ขาว Honda
ขาวฮอนด้า
ถ้าขาวมุกของ Honda มันจะเป็นออกนมๆหน่อย
อ๋อมือจับเป็นโครเมียม
ใช่ ใช่แล้ว
นะครับ มือจับเป็นโครเมียมนะครับ
ไฟท้ายนะครับผมลักษณะคล้ายๆของ เอช อาร์ วี นะครับคล้ายๆตัวของ
ใช่
เอช อาร์ วี แต่ว่าคันนี้ก็คือ
เอส อาร์ วี ตัวปีเก่า
ใช่ตัวนี้ก็คือจะแนบข้างมา
ท่อนะครับ ท่อหลอกนะ แต่งให้สวย
อ่า อ่า
ท่อหลอก Honda ส่วนมากนะครับ ปีกหลังตรงนี้นะครับ มีเกือบทุกรุ่น ผมลองสังเกตดูแล้วนะครับ มีเกือบทุกรุ่น
ใช่
นะ
ด้านหลังนะครับผมมาพร้อมกับกล้องถอยนะครับมีกล้องถอยไม่ต้องกลัวเลยว่าใครขับรถแล้วแบบนั้นนี่
กล้องออกจากศูนย์นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ
มีกล้อง
นี่คือซอกกล้องตรงรุ่นของเขานะครับ ออกจากศูนย์
เคยเห็นกล้องไม่ตรงรุ่นไหมพี่หนึ่งมันจะเป็นเหลี่ยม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 ตามเนี้ย
มี เหลี่ยม เหลี่ยมแล้วก็จะมีไฟด้วย
ใช่มันมัน
เพื่อส่องไปข้างหลัง
มันดูไม่ค่อยสวยถ้าเกิดตัวนี้ก็คือมีกล้องถอยหลังเลย
โอ้โห แอร์เย็นฉ่ำเลย
แอร์เย็นมาถึงข้างหลังนะ
นะ
อ่า
ไม่ไม่ไม่ต้อง เพราะว่ามันมีแถวที่สองครับ
ใช่ครับแอร์คือตัวนี้ด้วยด้วยเขาเป็นรถเก๋งนะครับผมแนะนำนิดนึงนะเขาจะมีเอ่อในส่วนของแอร์แอร์เนี่ยเขาจะไม่เรียกว่าแอร์ราวพี่หนึ่งเขาจะเรียกว่าแอร์สองตอนก็คือมีแค่ตอนหน้าแล้วก็ตอนกลางแต่ถามว่าตอนกลางเนี่ยออกสามออกเขาเรียกว่าออกสามช่องเลยนะเห็นไหม
ครับ ครับ
ด้านบนนะครับซึ่งทำให้เนี่ยขนาดเราอยู่ข้างนอกเราเรายังเย็นเลยนะแอร์ถึงนะครับ
นี่เย็นเย็น
ก็สวยงามนะน็อตทุกอย่างเดิมๆเนาะพี่หนึ่ง
เดิมๆ มาต่อกันนะครับ
พาไปดูภายในดีกว่าพี่หนึ่ง
อ่ะ
เบาะของตัว อาร์ เอส นะครับเขาก็จะมีลายแบบนี้แล้วก็เบาะเขาจะเหมือนของบี
รู้ไหม เบาะ
โอ
เบาะเหมือนของ บี โอ แต่ถ้ามองอีกแบบหนึ่งนะครับ
ใช่
เบาะสูงขึ้นมาแบบนี้นะครับ ไอ้นึกถึงเบาะอะไร
อ่าฮะ
เบาะของเบนซ์นะครับ
อ่าฮะ
<laughs> ทรงแบบอารมณ์สปอร์ตรถแข่งนะครับ
คือ ใช่แล้วแล้วก็คอนโซลภายในนะครับ อย่างตัวท็อปอย่างเงี้ยเขาก็จะมีจอ นะครับ มีจอมาแล้วนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ข้อดีของเขาเลยจุดเด่นนะ ภายในเนี่ยเอาง่ายๆว่าเป็นเหมือน บี โอ อัปเกรดมาเป็นเจ็ดที่นั่งนะครับ
ใช่ครับ
ช่อง ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ต่างๆ จะอยู่ด้านนี้ใช่ไม่ต้องแย่งกันคือมีหลาย
ไม่ต้องแย่งกันนะครับ มันมีสองช่องเลยนะน้องพัตเตอร์นะ
ใช่แล้วมีสองช่องนะครับ
และมีตัวเสียบไฟโวลต์ไหมครับน้องพัตเตอร์ครับ
มีนี่ไง
โอ้โหนะพร้อมนะครับ
นี่ ใช่
แล้วก็หน้าจอนี้นะครับ หน้าจอสัมผัสนะ
ใช่แล้วอ่า
แล้วก็จกบานหน้านะครับ ใหญ่นะครับมองง่ายนะครับ
ใหญ่ ถูกต้องทัศนวิสัยดี
ผมชอบคอนโซลนะ
อ่า
คอนโซลนะครับ Honda นะครับ ส่วนมากนะครับ หน้าจอนี้เขาจะเอียงมานิดหนึ่ง
ใช่แล้ว
แต่ตอนนี้นะครับไม่ทำเอียงนะ
อ่า
ไม่เหมือนพวก
ก็ทำตรงๆ
อ่าทรงซีวงซีวิกนะครับซีวิกเขาจะเอียงเข้าหาคนขับ
Civic เอียงเข้าหาหาคนขับให้รู้สึกสปอร์ต
นิดนึง ใช่
ใช่ แล้วก็ตัว อาร์ เอส ก็จะมีที่วางแขนแล้วนะครับ
อ่า แล้วก็มีปีกนะครับ เบาะนี่มีปีกด้วยชอบมากเลยนะครับ
อือฮึอือฮึ
และอีกอย่างนะครับ คุณน้องพัตเตอร์ครับ ตัวนี้นะครับ
ครับ
ถ้าใครกลัวว่าข้างหลังไม่ถึงนะครับ เมื่อกี้ก็เปิดกันให้ดูแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นช่องเป็นตู้แอร์อีกตู้ครับ
อืม
แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวฟอกอากาศนะครับ
ใช่แล้ว ถูกต้อง
นะ ตัวนี้ก็เป็นตัวฟอกอากาศนะครับเขาเรียกว่าแอร์แถวที่สองนะครับค่อนข้างจะดูใหญ่และมีตัวปรับนะครับ
อ่า ครับ
ถึงสามระดับนะครับ ลมแรงมาก
นี่เลยนะครับผมน็อตเดิมๆนะพี่หนึ่งรู้ไหมจริงๆอ่ะ Mobilio ต้องเป็นสีนี้นะ
สีนี้ครับ
จะต้องเป็นสีนี้
ข้างในคานเดิมต้องเป็นสีนี้หลายคนบอกว่าแล้วทำไมต้องเป็นสีนี้
ต้องเป็นสีนี้ คืออันเนี้ยอันเนี้ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าปกติแล้วออกมาทุกรุ่นเลยนะ Mobilio จะเป็นสีนี้ถ้าเป็นสีขาวนี่ให้ให้ตีไปก่อนเลยนะว่าทำสี
ทำ ทำสี
นะครับผมคานเดิมต้องเป็นสีนี้
ไม่มันจะต้องเป็นสีนี้นะครับ สีเดิมของมัน
ถูกต้อง
วันนี้ก็
ส่วนวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับที่ดูพัตเตอร์แล้วก็พี่ตองหนึ่งจนไลฟ์สดจบนะครับผมยังไงก็ดูแลตัวเองกันดีๆด้วยนะครับวันนี้พัตเตอร์ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
ครับ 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 สวัสดีครับ